สำหรับผู้ที่เกิดในราศีตุลนะครับไฮไลท์ดวงชะตาของคุณในเดือนมกราคมนี้นะครับต้องบอกว่าข่าวดีในเรื่องของงานเนี่ยมีเข้ามานะครับคุณเป็นราศีที่จะมีความสำเร็จนะครับมีความลงตัวความก้าวหน้าในเรื่องของงานเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ต้นปีเลยอันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานขายนะครับอาชีพที่เป็นเซลล์นายหน้าเจรจาติดต่อเนี่ยในเดือนมกราคมนั้นจะมีข่าวดีทำยอดได้ทะลุเกินเป้าที่ตั้งใจไว้ปิดการขายได้นะครับหรือว่าการเจรจาติดต่อในเรื่องอื่นๆนั้นนะครับก็จะส่งผลดีนะครับสำหรับราศีตุลนะครับแต่ว่าต้องฝากเตือนนิดนึงคือเหมือนกับว่าเรื่องนอกบ้านเนี่ยดีนะครับแต่ว่าเรื่องในบ้านนะครับก็คือเพื่อนร่วมงานคนใกล้ชิดที่ทำงานด้วยกันเนี่ยมันอาจจะมีปัญหามีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะครับก็ต้องระมัดระวังตรงนั้นไว้ด้วยนะครับจริงๆในเรื่องการเงินเนี่ยถือว่ามาแรงมากนะครับแต่ว่ามันแรงเนี่ยมันมีสองทางนะครับก็คือว่ามันอาจจะมีเรื่องของรายได้ที่เข้ามาแบบเป็นเงินก้อนนะครับแบบฟลุกๆไม่คาดฝันเนี่ยมีเข้ามาแต่ในทางกลับกันนะครับดวงดาวที่แรงแบบนี้เนี่ยก็ส่งผลนะครับให้ชาวราศีตุลนั้นมีรายจ่ายแบบไม่คาดฝันได้ด้วยเหมือนกันนะครับคือมันไม่ได้ว่าได้อย่างเดียวนะครับไอ้เรื่องได้ก็เป็นฝั่งได้ไอ้จ่ายก็เป็นฝั่งจ่ายมันอยู่ที่ว่าใครเยอะกว่ากันนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่เกิดราศีตุลถ้าหากคุณวางแผนในเรื่องของการลงทุนให้ดีๆนะครับเดือนนี้นะครับคือเรียกว่าเอาเงินไปจับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์นะครับก็คือเอาไปลงทุนทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะแก้เคล็ดในเรื่องของรายจ่ายไปแถมยังมีโอกาสในเรื่องของการได้เงินได้สิ่งตอบแทนที่ดีนะครับในส่วนที่เป็นรายได้นะครับที่ดีเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นจังหวะดวงดาวนะครับก็ถือว่าเป็นเดือนที่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นนะครับหรือว่าการทำอะไรใหม่ๆนะครับและรับรองว่าจะมีข่าวดีนะครับมียอดขายที่ปังแล้วก็มีความสำเร็จที่ดีรอคุณอยู่แน่นอนครับและสำหรับผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนะครับไฮไลท์ดวงชะตาของคุณในเดือนมกราคมนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าราศีที่เรียกว่าจะอู้ฟู่และมั่งคั่งรับปีใหม่นะครับนั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นเองนะครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะเพราะว่าในเรื่องการเงินนั้นเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์ที่โดดเด่นมากๆนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกเลยนะครับเป็นราศีที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของรายได้นะครับที่มาจากเรื่องการทำธุรกิจเรื่องการค้าขายนะครับจะเรียกว่าสิ่งที่ลงทุนไปแล้วนะครับจะให้ผลกำไรผลตอบแทนที่ดีนะครับหรือแม้กระทั่งการลงทุนในแบบออนไลน์นะครับหรือว่าการลงทุนที่มันเสี่ยงๆหน่อยนะครับแต่ต้องถูกกฎหมายนะครับอันนี้ก็จะส่งผลดีนะครับมีโอกาสได้รางวัลมีโอกาสได้เงินอย่างฟลุกๆนะครับได้ผลกำไรผลตอบแทนที่เฮงและก็ปังมากนะครับจริงๆพิจิกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นดาวรุ่งของปีหกห้านี้เลยนะครับแต่ว่า เริ่มต้นปีมกราคมนี้ก็มีข่าวดีหลายเรื่องรออยู่นะครับแต่มีบางเรื่องที่ต้องเตือนกันครับก็คือในเรื่องของสุขภาพหรือว่าในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับเพราะว่าเรื่องความที่ดวงดาวมันแรงนะครับบางทีมันอาจจะส่งผลแรงในด้านลบได้นะครับดังนั้นหนึ่งเดือนนี้นะครับถ้าเรียกว่ามีเกณฑ์ที่ต้องนัดหมอหรือฉีดวัคซีนหรืออะไรที่มันมีเรื่องเจ็บตัวอยู่แล้วก็ไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ช่วยแก้เคล็ดความแรงของดวงดาวได้นะครับอย่างที่สองนั้นนะครับก็คือว่าให้คุณเนี่ยเรียกว่าพยายามทำบุญนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรงพยาบาลนะครับการเจ็บป่วยของคนอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางในการแก้เคล็ดความแรงของดวงดาวในเดือนนี้ได้ครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีธนูนะครับไฮไลท์ดวงชะตาของคุณในเดือนมกราคมนี้นะครับคุณเป็นราศีที่มีความโดดเด่นนะครับก็คือเรื่องของความรักนะครับบางคนบอกเอ๊ะต้องรอเดือนกุมภาพันธ์นะครับเทศกาลวันแห่งความรักหรือเปล่าสำหรับราศีธนูเนี่ยไม่ต้องรอเลยนะครับเพราะว่าเป็นราศีที่เรียกว่าเสน่ห์แรงมากนะครับอาจจะมีคนอยากมาคุยอยากชวนไปเดทนะครับก็ถือว่าอยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับถ้าหากคุณพร้อมและคุณยังเป็นโสดอยู่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็สามารถใช้จังหวะดวงดาวในเดือนนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับจะมีโอกาสนะครับได้ลุ้นได้เจอคนที่ใช่อย่างแน่นอนนะครับหรือคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับดวงดาวความรักก็จะเหมือนกับเรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เป็นบวกมากขึ้นนะครับใครที่เคยมีปัญหามีความขัดแย้งกันก็จะกลับมาคืนดีกันได้นะครับจริงๆแล้วในเรื่องของความรักเนี่ยไม่ได้หมายถึงเรื่องของแฟนอย่างเดียวนะครับราศีธนูนั้นยังเป็นราศีที่เรียกว่าได้รับความรักความเมตตานะครับจากเพื่อนร่วมงานจากเจ้านายจากลูกค้าด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งใดๆก็ตามที่คุณทำมาตั้งแต่ปีหกสี่นะครับแล้วมันหนักเหนื่อยเครียดนะครับจริงๆต้องบอกว่าพอเข้าสู่เดือนมกราคมแล้วเนี่ยทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับจะได้รับความช่วยเหลือที่ดีมีคนมาช่วยแก้ปัญหามิตรสหายเพื่อนฝูงจะช่วยแนะนำช่องทางในการทำงานหรือว่าช่องทางในการทำเงินที่ดีให้กับราศีธนูด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะโอกาสที่ดีสำหรับใครที่รู้สึกเหนื่อยๆมาก่อนหน้านี้นะครับในเดือนนี้บรรยากาศของดวงดาวต่างๆเนี่ยก็เป็นแบบสบายๆนะครับและอาจจะทำให้คุณนั้นมีไอเดียปิ๊งอะไรขึ้นมาใหม่ๆที่อยากจะเริ่มต้นในปีใหม่นี้ได้ด้วยครับ